สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับสารละลายมาแล้ว นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับว่าสารละลายประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ตัวทำละลายกับตัวละลาย
ตัวทำละลายและตัวละลายใช่ไหมครับ ทีนี้คุณครูจะถามนักเรียนว่านะครับ นักเรียนรู้จักสารละลายมาแล้วนะครับ ตัวทำละลายที่พบได้บ่อยคือสารใดครับ
น้ำ
น้ำแล้วนอกจากน้ำยังมีสารอื่นที่นักเรียนรู้จักอีกไหมครับ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ถูกต้องนะครับผมทีนี้นะครับสารแต่ละชนิดนักเรียนคิดว่าสามารถที่จะละลายน้ำได้ไหมครับ
ได้ ได้ไม่ได้
อ่ามีทั้งได้และไม่ได้ใช่ไหมครับเอ๊ะแล้วมีสารใดบ้างล่ะครับที่สามารถที่จะละลายน้ำได้
น้ำตาล
น้ำตาลอะไรครับ
เกลือ
เกลือ
กาแฟ
กาแฟอะไรครับ โกโก้อ่านะครับนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการสำรวจตรวจสอบกันว่าสารใดบ้างที่สามารถที่จะละลายได้ในน้ำนะครับโดยในวันนี้นะครับคุณครูมีสารตัวอย่างให้นักเรียนทั้งหมดสี่ชนิดนะครับให้นักเรียนเนี่ยทำการสำรวจนะครับเรามาดูสารแต่ละชนิดกันดีกว่าครับว่ามีสารใดบ้างนะครับสารชนิดที่หนึ่งครับอันนี้ก็คืออะไรนั่นเองครับ
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับสารชนิดที่สองนะครับ
กาแฟ
กาแฟนะครับผงกาแฟสารชนิดที่สามครับ
ทราย
ทรายและสารชนิดที่สี่ก็คือ
แป้งมัน
แป้งมันนะครับเราจะมาทำการสำรวจตรวจสอบกันดูสิครับว่าสารเนี่ยนะครับทั้งสี่ชนิดเนี่ยมีสารใดบ้างที่สามารถละลายน้ำได้นะครับผมหรือสารใดที่ไม่สามารถละลายน้ำได้โดยในการทดลองนี้เนี่ยนะครับจุดประสงค์ของการทดลองก็คือเพื่อศึกษาการละลายของสารในน้ำ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันครับว่าคุณครูเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้างนะครับวัสดุอุปกรณ์แรกนะครับก็คือขวดน้ำพลาสติกขนาดหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวนสี่ใบ อุปกรณ์ชิ้นที่สองครับ กรวยกรองพลาสติก อุปกรณ์ที่สามน้ำสะอาดนะครับอยู่ในโต๊ะอยู่บนโต๊ะซึ่งบรรจุขวดไว้แล้วเนี่ยนะครับและอันที่สี่ครับก็คือช้อนนั่นเองนะครับ ในการทดลองนี้เนี่ยนะครับ วิธีการทดลองครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนกรอกน้ำตาลทราย เราเริ่มจากน้ำตาลทรายก่อนนะครับ กรอกน้ำตาลทราย สิบ ช้อนนะครับ ลงในขวดใบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้กรวยพลาสติกนี่แหละครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เพื่อไม่ให้หกออกนอกภาชนะนะครับ ระวังอย่าให้น้ำตาลเนี่ยติดอยู่ที่ข้างขวดนะครับ นักเรียนก็ต้องเทอย่างในแนวตรงใช่ไหมครับผม หลังจากนั้นในข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนทำแบบข้อที่หนึ่งเลยครับ แต่เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นสารที่เหลือได้แก่ ผงกาแฟ
ทรายแป้งมัน
ทรายแล้วก็แป้งมันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนนำน้ำนะครับที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปในขวดแต่ละขวดให้ถึงขีดบอกปริมาตรที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็เขย่า สิบ ครั้ง ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกผลนะครับ นักเรียนเข้าใจ วิธีการทดลองแล้วหรือยังครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่า ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียนมาทำการทดลองกันเลยครับแต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยกันนะครับ
ขวดล้มเลย
พัน
สายกระเด็น ไว้ก่อนเฮ้ยเอาสีอ่อนๆก่อน
ทำกาแฟ
อืมอย่าเล่นมาก กล้องกล้อง
ไม่เป็นไร อันนี้สารที่เท่าไหร่ละครับ สารที่สามแล้วนะครับ
เอาดิ
ไม่เป็นไรครับ อันนี้แป้งมันใช่ไหมครับ สารที่สาม
หนึ่ง
ทรายแล้ว กาแฟแล้ว อ๋อ สารสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
อีกครึ่งนิดนึง นิดนึง อีก พอละ
เทลงไปอีกครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้วใจเย็น
พอดีแล้วมันเป็นฟอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไม่ใส่อ่ะนี่ดูฉีดนะฉีดอย่างนี้นะ อุ้ยไม่ได้ขยับนี้ขยับอย่างนี้ อ๋อเอาไว้แล้วไป ดูเทีย
กลุ่มไหนที่ทำการทดลองแล้วนะครับ
เขาจับกล้องอยู่ที่
ให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองนะครับ
แค่
สังเกตสังเกตผล
โดน
สังเกตผลก่อนเร็ว
ได้
น้ำตาลทรายไหน เขียนว่ายังไง
อยู่บ้าง
อืม เขียนได้ไง
ไม่
ไม่น้อย
ไม่ไม่ตก
มันก็
เออเออสีอะไรสีน้ำตาล
แป้งมัน
น้ำตาลแดง
ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
ลองสังเกตดูนะครับ
เขียนว่าเขียน ส
อลอีงสังเกตดูให้ชัดเจนนะครับให้ละเอียดเลย
อืม
สารละลาย เอ๊ะ
มีสีขาวขุ่น
สารสี่ชนิดที่นำมาทดลอง
อืมทำไมไม่มีฟอง
เดี๋ยวลองมาดูสิครับว่า
ในสารแต่ละชนิด
เพื่อนๆของกลุ่มที่สี่นะครับจะสรุปผลการทดลองว่าอย่างไรนะครับผมอ่ะเชิญครับ
จากการทดลองพบว่าเมื่อนำสารละลายทั้งสี่ชนิดใส่ลงไปในขวด ที่เท่ากันแล้วก็ใส่น้ำในปริมาณที่เท่ากันเขย่าในจำนวนครั้งที่เท่ากันนะคะก็พบว่าสารที่หนึ่งคือน้ำตาลทรายเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ สารที่สองคือผงกาแฟก็รวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเหมือนกันสารที่สามแป้งมันเกิดการตกตะกอนนะคะสารที่สี่ทรายนะคะก็เกิดการตกตะกอนเหมือนกันดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสารละลายแต่ละสารเนี่ย ละลายน้ำได้ไม่เหมือนกันนะคะโดยมีน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายส่วนสารละลายทั้งสี่ชนิดเนี่ยเป็นตัวละลายค่ะ
เพื่อนกลุ่มอื่นๆครับได้ผลการทดลองเหมือนกับกลุ่มนี้ไหมครับ
เหมือนค่ะ
อ่าเหมือนกันก็คือสรุปได้ว่าเอ๊ะสารที่ละลายน้ำได้คือ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายกับผงกาแฟส่วนสารที่ไม่ละลายน้ำล่ะครับคือสารอะไรครับ
ทรายกับแป้งมัน
ทรายกับแป้งมันกลุ่มอื่นได้ผลการทดลองเหมือนเพื่อนไหมครับ
เหมือนค่ะ
เหมือนกันก็คือสารที่ไม่ละลายน้ำมีสองชนิดได้แก่
ทราย
ทรายกับแป้งมันใช่ไหมครับซึ่งจากการทดลองนี้นะครับกลุ่มนฤมลได้สรุปว่าตัวทำละลายในการทดลองนี้คืออะไรครับ
น้ำ
น้ำและตัว ถูกละลายหรือว่าตัวละลายในที่นี้ก็คือสารแต่ละชนิดซึ่งแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมอ่ะปรบมือให้กับนฤมลด้วยครับ นะครับ